นี่ ถึงแล้วนะครับ
โอ้ยต้องไปถ่ายรูปว่ะฝนเนี่ยเธอได้อ่ะ
โชเฟอร์ครับวันนี้ก็ขับรถมาเต็มชั่วโมงนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากครับนี่มีเป็ดด้วยว้าว
เราต้องกินเป็ดใช่ไหม
<laughs> นี่สไลเดอร์นะครับ ไหนเข้ามาดูหน่อยนี่จะเป็นห้องพัก บิ๊กเราเราห้องนี้ไหมพี่ว่า
มีห้องน้ำในตัว
เออห้องริมดีกว่านี่เลยอ่ะผมจองแล้วนะครับผมจองห้องนี้นะ
เอาส่งก็ตอบ
<laughs> อ๋ออันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ
อ๋อ
นี่โต๊ะพูลถูกใจวัยรุ่นแล้วก็คาราโอเกะนะครับ อือหือนิ่มๆ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูสระน้ำกันนะว้าวนะครับวิวสวยมากบิ๊กยังไงบิ๊ก ถ้าเกิดไม่กลัวถ้าคำว่าไม่กลัวเดี๋ยวก็ลงไปเลยนี่คือสไลเดอร์นะจริงๆเราก็จะถอนเกงแล้วก็เล่นน้ำกันเลยทีเดียวแหละตอนนี้อากาศร้อนนะครับโอ้ยวิวอย่างสวย ความลึกกี่เมตรนี่ อ๋อไม่กว่าอุ้ยเมตรกว่าก็ลึกนะ
ประมาณหน้าอก
ต้องโดดลงแล้วล่ะจะได้รู้ <laughs> พร้อมครับสำหรับความสนุกสนานในค่ำคืนนี้นะ <laughs> มีแอบย่องมีแอบย่องลงไหมลงไหมลงไหมใส่เลยไหมเอาเลยจัดเลย <laughs> ฟ้าสรุปห้องไหน
นี้นะครับผม
กี่คนห้องนี้นอนกันกี่คน
ห้าครับผม
ห้าคนเลยสรุปว่าเรานอนห้องนี้นะครับสรุปเราห้องนี้เรียบร้อยโอเคก็ถ้านอนกันสามคนก็
อันนี้เตียงเรา
เออ พื้นที่เยอะอันนี้เป็นเตียงแบบพิเศษนะเผื่อใครจะอยากมานอนกับเรา นี่ดูการวางมือดูการวางมือโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่ธรรมดาว่ะ ฝนตกแล้วนะครับโอกาสดีเลยฮะแต่ว่าก็จะ อาจจะมีอุปสรรคในการเล่นน้ำหน่อยตอนนี้เรากำลังอยู่กับแม่ครัวนะครับเป็นไงไหมฮะแม่ครัวโอเคไหมฮะได้ข่าวว่าหมูเน่ากินได้หรือเปล่าเนี่ย
เน่าไหม
ไม่น่าเน่านะแต่กินได้นะก็ถ้าเกิดขี้แตกก็ต้องโทษแม่ครัวนะฮะสามคนนะครับแม่ครัวต้องรับผิดชอบนะอันนี้ทำอะไรอยู่ครับผมตอนนี้
หมักหมูย่าง
อ๋อหมักหมูนะครับคืนนี้มีเมนูอะไรไหมฮะเมนูพิเศษ
มีหมูย่างหมูกระทะ
ยำยำเข้าไปฮะ
มือนะ
อ๋อได้ครับ
อันนี้หมูย่างใส่ข้าวคั่วนะคะ
คุณโบกำลังหาของอยู่นะท่ามกลางสายฝนนะไม่รู้จะได้อะไรกลับไหมกับมือกลับมาไหม <laughs> ฝนตกครับวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเริ่มภารกิจพิชิตหนาวนะฮะตอนนี้โอ้หนาวมากครับตอนนี้น้องฟ้าไงน้องฟ้าไงไปแล้วไม่รอใครแล้วโอ้โห อุ้ยหนาวเนี่ยโอ้โห อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
หมูย่าง
หมูย่างมีปลาหมึกด้วยนะครับอันนี้เราจะมีการกินสดแบบโชว์คนดูไหมฮะมีไหมฮะอ๋อไม่มีเหรอ
รำคาญมากเลย
โอเค
เอาหน่อยคุณเด่นแล้ว มาเลยมา ฝนมา เอาอะไร
เอาไปแล้ว มาด้วยกันทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยแล้วลงมาเลยเอานางใครนางใครไหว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  ฟ้าเดี๋ยวกระโดดนะเอาเอาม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 า
สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์ ไหนฟ้าลงมาแบบ slow motion เลยนะที่สวยเลย
แรงมากอ่ะ
จริงๆจุดที่เราได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะติด สวนนะครับวิวค่อนข้างที่จะดีเลยฮะ ฟ้าอิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่มแล้วเหรอ
ยังพี่
อ๋อยัง ไม่ต้องอร่อยไหมครับวันนี้
อร่อยมาก
ตอนนี้กำลังกินอะไรฮะ
หมูย่างฝีมือตัวเอง
อ๋อหมูย่างใช่ไหมครับอ๋อฝีมือตัวเองพี่ว่าเป็นไงบ้างพี่
เอ้ยสุดยอด
โอเคนะโชเฟอร์เป็นไงไหมโชเฟอร์โอเคไหมโอเคนะ เป็นไงครับวันนี้ฝีมือย่างอร่อยไหมครับวันนี้ บิ๊กโอเคไหม inner มาเต็ม อย่างงี้ <laughs> ตรงมากเสียง
เสียงส้นตีนมาก
อ่าครับสำหรับความสนุกในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะฮะตอนนี้เรากำลังจะอยู่กับการสไลเดอร์อ่าครับตอนนี้มานะเราจะมาดูว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่ามันก็ไม่ผิดพลาดตรงไหนนะฮะ เอาหยุด มาแล้วมาแบบรวดเร็วโอ้โหมาแบบกระดูกหักกันเลยทีเดียว อัน เพื่อนมาแล้วโอ้ยโดนกันมาทีโอ้ยทีนี้สกอร์ออกแล้วตอนนี้ทางฝั่งซ้ายทำงานเสิร์ฟไปทางฝั่งขวาเสิร์ฟที่อ้าวพี่วอสไปไป เบิกไปเบียกไปออกครับผมไปดาวอังคารสกอร์อยู่ที่เจ็ดสาม เอาทะเลาะกันหรือเปล่าทะเลาะกันหรือเปล่าอ๋อไม่ฮะไม่ไม่รอบนี้รักกันไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าการแข่งขันรอบนี้จะทำลายมิตรภาพที่สะสมกันมานานขึ้นอย่างเดียวเสิร์ฟขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่า มาแล้วมาดิ ขึ้นมาเท่ โอกาสมาแล้วฟ้าโอกาสมาแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ย เอ้ยตะกี้นี้เกิดอะไรขึ้นโดนขอบอ๋อโดนขอบ action ว่าไงฮะว่าไงครับผม ว่าไงครับ เอา โอ้ย โอ้ ครับผม ว่าไงครับผม เอา เช้าๆแบบนี้ก็กินโอวัลตินกันครับ นั่งกับพี่ไหม เช้าเช้านี่เลยเดี๋ยวมันเช็คเอาท์ออกตอนสิบโมงนะ เช้าเลยเช้านี้ไม่มีใครได้น้ำเป็นเพื่อนเราเลยโซโล่เดี่ยวก็ได้วะก่อนอาบน้ำ ลงไป จุ๊บ ได้เวลาโซโล่เดี่ยว สดชื่นเลย ฝนกำลังตกเลยอ่ะ ฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ ตกทั้งวันมันหมุนวาวหมุนวาว <laughs> ได้ไหมยังยังน้ำยังไม่ไหลเราจะเล่นสไลเดอร์ยังไงวะเนี่ยอยากเล่นนะเนี่ยฝนกำลังตกเลย แห้งสนิท ไม่ไหลเลยถ้าไม่ไหลก็คงต้องใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองฝนตกนะตอนนี้อากาศดีจริงๆอุ้ยหนาวด้วย ดูหมอกตรงภูเขาลูกโน้นเนี่ยครับแต่ตอนนี้ ทำภารกิจก่อนฟ้า ไม่มีน้ำก็เล่นได้ฟ้านี่ไม่มีน้ำก็เล่นได้โอ้โหโอ้โหโอ้ โหโอ้ มา เฮ้ย ต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหโอ้โห ไม่มีน้ำก็ยังไหลแรงอยู่นี่น้ำยังไม่ได้อาบเลยนะครับตั้งแต่เช้าเนี่ยก็อาบน้ำสระไปก่อนนะ ฟ้าเร็วมาเร็วๆดิฮุกฮุกฟ้าฟ้าจับเข้าอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดู react น้องฟ้ากันนะครับว่าอ้าวไปไหนแล้วโมก่อนนะฮะ
กลัว แกเราเรากลัวมันไม่แรงเนาะ
ไม่แรงไม่แรง
อ๋อ
ไปเลย ระวังแขนระวังแขนเห็นนั่นเลย
ฝนเนี่ยว่าจะเล่น เออฝน
เร็วๆฟ้าเร็ว
ไป
รอดูฟ้าอยู่โอ้โหโอ้โห
ไปครับผมอ้าวอ้าว
พร้อมยัง พร้อมแล้ว ลงเลยฮะลงเลยลงเลย มาแล้วเรามี prop อุปกรณ์ในการเล่นฮะไงทุกคนโอเคไหม เฮ้ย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  ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วจริงๆนะตอนนี้โอกาสดีมากครับ เฮ้ยพลาดอย่างงี้แหละฟ้าฟ้า ฟ้า โอ้ย อ้าวสุดท้ายก็เปลี่ยนชุดจนได้สุดท้ายก็เปลี่ยนชุดจนได้ยังไงกระโดดสวยๆกระโดดสวยๆสวยๆโอ้ย เห็นความสนุกอดใจไม่อยู่ คือตอนแรกก็อาบน้ำไปรอบนึงแล้วนะฮะแต่เห็นความสนุกนั้นมันอดใจแบบไม่ไหว อ่าก็แบบ ฟ้าฟ้าได้นะได้นะเออเอาเอามาคนเร็วเร็วเร็วผมเร็วเร็วผมเร็ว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 ได้อยู่ได้อยู่ อ่าตอนนี้ เอาแล้วนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กับนักกีฬาอันดับทีมชาติพร้อมยัง โอ้โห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  เอาครับตอนนี้นะขึ้นไปแล้วนะครับเอายังไงตอนนี้เรามีสาย support นะ สาย support สาย support ยังไงเอาลงมาเลยฮะลงมาเลย โอ้ สุดยอดแล้ว นี่มันเร็วทะลุนรกฟาสเก้า
อันนี้เราติดตู้ไม่พอเราติดตู้
ตะกี้นี้รู้สึกไงบ้างครับตะกี้นี้
อ๋อสนุกมากเลย
เราสนุกมากแล้วครับมีอะไรอยากจะบอกไหมฮะเมื่อตะกี้นี้รู้สึกว่าจะแหกโค้งมากอ๋อเสียวเสียวเลย โอเค อ้าวเดี๋ยวนักกีฬาคนที่สามมองกล้องนะมองกล้องถ้าพร้อมแล้วก็ลงลงเลย ฟ้าโดนอยู่คนเดียวเลยอ่ะฟ้านะโดนอยู่คนเดียวเลยยังไงฟ้าไง โอเคมาพอดีฮะตอนนี้ เฮ้ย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 ไม่มีที่หลังเลยเว้ยเฮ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 ้ย มาช่วยแล้วพี่เขามาช่วยแล้วเร็วเร็วพี่มาแล้วพี่มาแล้วเร็วเร็ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตูถึงก้นเลยอะ
เอาเอาละตอนนี้เขาเริ่มเล่นพี่เลแล้วนะครับเอามาลุยได้เลยลุยได้เลยลุยได้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปบุกบอลไปก่อนเพื่อนเลย นี่เรากำลังอยู่กับนักแข่งขันโอลิมปิกนะฮะวันนี้ชิงเหรียญทองพร้อมยังมาห้าสี่สามสอง
พร้อมแล้วค่ะ
action เร็ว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 ยังไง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  ยังไงฮะยังไงฮะ
ไกลๆออกกันปะ แล้วถ้าเกิดมันโกงอ่ะ
ห้าสี่สามสอง action เฮ้ยทำไมมันทำไมมันไม่พอวะ action ลงเลย หัวท้ายตายก่อนแล้วเนี่ยอุ้ยไม่มีชน